กำลังจะเดินไปกินอาหารเช้านะครับวันนี้แล้วก็มีกำหนดจะไปดำน้ำช่วงรอบใกล้ ตอนสายๆด้วยปรากฏว่าผิดแผนนะครับ ลมเข้าพายุเข้าครับก็เลยมาฝังตัวอยู่ในเต็นท์ก่อน บนเกาะอาดังนะครับ ธรรมชาตินะครับอะไรก็ไม่แน่นอนนะ เต็นท์ที่ใช้นะครับเป็น Naturehike Monka นะ Monka 2นะครับวันนี้รับลมพายุไต้ฝุ่นของอันดามันครับ <laughs> ยังผ่านอยู่ ก็คิดว่าช่วง บ่ายนะครับเราจะไปดำน้ำได้ กินอาหารกันก่อน เรียบร้อยครับทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อย ถ้าพายุเข้าทั้งวันก็อดดำน้ำครับ แผนที่เราวางไว้ก็จะเปลี่ยนไป ตอนนี้ก็เป็นไปตามแผนนะครับก็วันนี้ดำน้ำเสร็จพรุ่งนี้ก็จะกลับขึ้นฝั่ง นะครับ ไปต่อ เดี๋ยวไปเตรียมตัวกัน หลังฝนตกนะครับแดดออกพอดีแผนดำน้ำเราก็เลย ดำเนินการต่อไปตอนนี้ท้องทะเลสวยใสนะครับเพื่อนๆนะ หน้ากากเต็มใบเมื่อวานน้ำมันเข้าต้องมาจัดเซตบ่อยก็ลองจะลองแบบนี้ดู ฝั่งตรงนู้นเป็นเกาะหลีเป๊ะนะครับเมื่อวานเราก็ไปรอบไกลมาแล้วนะวันนี้เราจะอยู่รอบใกล้ๆนะครับ ใครอยากไปชมวิวก็เดินที่ผาชะโดนะครับมีจุดชมวิว point 1 วิว point 2นะจะมองเห็นเกาะหลีเป๊ะทั้งหมดนะครับเพื่อนๆนะ จุดดำน้ำจุดแรกนะครับผม
ครับเดี๋ยวเราก็จะมาลงที่ด้านหลังเกาะหินงามครับตรงนี้จะเป็นพวกปะการังหลากหลายโดยจะเป็นพวกปะการังสมองปะการังไฟใช่ครับ
น้องเวียนะครับไกด์อาสาเรานะวันนี้แนะนำ เดี๋ยวให้น้องเวียพาดำลุยตรงที่สวยๆเลยวันนี้นะ รอบๆโอ้ มออะไรนะ
ตอนนี้กำลังเรียนต่อม.5 ครับ
ม.5 โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนสตูลวิทยา
สตูลวิทยาโอเคโอเค มันเรื่องเมื่อวานลืมไปนะอันนี้มันเรื่องวันนี้นะ เป็นการดำน้ำจุดแรกของเรานี่ครับผม ลองใช้หน้ากากแบบนี้ดูนะใส่แว่นเข้าไปแล้วเรียบร้อย โอเคไหม โอเคนะ
ยางตัวนี้ต้องขึ้นอีกครับ
ฮะ
ยางเส้นนี้ครับ
เส้นไหน
ต้องขึ้นบนหัวขอโทษนะครับ
ถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาหน่อย
นี่ครับ
อย่างนี้ถูกไหมไม่ต้องลงมาหูใช่ไหม
ใช่ครับบริเวณข้างบนหู
อยู่บนหูอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
ไปลงกันเลยดีกว่า ไม่ให้เสียเวลาลุยเลย
ท้องลงเหมือนกัน
แจ๋ว <laughs> ตามลงมาตามลงมาเลย
ด้านล่างก็เดี๋ยวมีฟันให้พ่อ
ตรงนี้นะครับก็เป็นปะการังสมองกับปะการังไฟนะครับ แล้วก็มีน้องนีโม่นิดนึง เกาะหินงามนะครับผมนี่นะครับเพื่อนๆนะสังเกตจาก นี่นะมันเป็นหินกลมๆแบบนี้ไม่มีคมสักลูกเลยนะ เกาะนะครับผม ลูกมันกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไม่มีคมนะ นี่นะ มาสำรวจเกาะหินงามกันนะครับ ไม่มีทรายแม้แต่เม็ดเดียวนะ มีแต่หินล้วนๆนะเพื่อนๆนะทั้งเกาะนะ ใครหยิบไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า จะต้องคำสาปของเจ้าพ่อตารุเตานะครับผม เป็นไฮไลท์ของหลีเป๊ะนะ ถ้ามาถึงหลีเป๊ะนะครับ ต้อง มาที่เกาะหินงามตรงนี้นะเพื่อนๆนะ มาถ่ายรูปกัน โอ้นี่มีก้อนหนึ่งนะครับ สีดำนะ ทุกอย่างเป็นหินล้วนๆไม่มี ดินไม่มีทรายนะครับผม พิเศษพิเศษไฮไลท์ ทุกก้อนก็จะเป็นแบบนี้กลมๆแบบนี้ครับ กลมๆลื่นๆมือนะ มันเป็นสิ่งอัศจรรย์ทางธรรมชาตินะ ห้ามหยิบไปนะครับผม ดูนะ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันเยอะนะ เกาะหินงามนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ห้ามเรียงหินด้วยนะเพื่อนๆนะบางคน อยากมาเรียงหินโชว์นะ ห้ามเรียงหิน อุทยานแห่งชาติตะรุเตานะ นี่นะครับ ใครเอาขยะขึ้นมาก็ต้อง ขอความกรุณานะครับ ลงมาทิ้งที่ฝั่งด้วยนะครับ คำสาปเจ้าพ่อตะรุเตานะครับ ผู้ใดบังอาจเก็บหินจากเกาะนี้ไปผู้นั้นจะพบซึ่งความหายนะนานับประการนะ จะประสบอุบัติเหตุจะกลับไม่ถึงบ้านนะจะหลุดพ้นจากหน้าที่การงาน จะพบภัยพิบัติไม่มีที่สิ้นสุด จนถึงแก่ชีวิต เกาะนี้นะครับมีขนาดประมาณ200ถึง200คูณ600 เมตรนะครับ ลักษณะที่สำคัญก็คือ มีหินก้อน หินอันกลึงกลมจำนวนมหาศาลนะครับ งดงามราวกับถูกขัดถูจากช่างฝีมือมายาวนมนานนะครับ ก่อนจะมากองรวมกันแล้วก็แผ่เป็นกลายเป็นสันดอนโขดหินงามนะครับ ไปครับไปเราไปสู่จุดดำน้ำ อื่นต่อไปนะครับผม ก็ ปี65เราแวะมาเยือนที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะ ปีนี้เรามาอีกครั้งหนึ่งครับ เกาะหินงามก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม วันนี้มากับเรือน้องเบียร์นะครับ116โดยพี่หวันตี โอเค ไปแล้วครับ เราจะเดินทางกันต่อนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโขดหินหน้าเรือก็จะเทียบท่าลำบากนะเพื่อนๆนะ ไปเลยขึ้นเรือขึ้นเรือ หินนี่ไม่มีคมไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันจะลื่นนะ ไป เสร็จแล้วครับผม มาหลีเป๊ะแล้วต้องได้มาที่นี่นะครับเกาะหินงามนะ มาถ่ายรูปชมธรรมชาติสวยๆ นักท่องเที่ยวต่างชาติมากันเยอะนะครับผมทั้งจีนทั้งต่างชาติทางยุโรปอเมริกานะ ออกจากเกาะหินงามแล้วก็จะไปชมจุดดำน้ำดูปะการังอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะมีปะการังผักกาดนะ แล้วก็หลังจากรับประทานอาหารเสร็จก็จะมาจุดไฮไลท์ก็คือจาบังนะครับ จุดที่มีปะการังหลากสี อันนี้เป็นบรรยากาศของเกาะหินงามวันนี้นะครับ 10 มีนานะครับ ช่วงไหนนักท่องเที่ยวเยอะสุดน้องเวีย
จะมีช่วงธันวาแล้วก็ มีนาเมษา
กุมภามกราไม่ค่อยมีใช่ไหม
ปกติกุมภามีครับใช่มีแต่ยังไม่มากครับปีนี้
อ๋อแต่ช่วงนี้มีคนเยอะใช่ไหม
ไม่ได้เยอะมากครับแต่ทุกปีจะเยอะใช่
พอตัว ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะแวะทานอาหารเที่ยงกันนะครับ เป็นจุดดำน้ำดูปะการังกระดาษนะครับ เพื่อนๆมีปลาสวยงาม เดี๋ยวลงกันเลย น้องเวียหันมานี่หน่อยเป็นยังไงนะเฉพาะปะการังกระดาษใช่ไหมตรงนี้
ผักกาดครับ
ปะการังอะไรนะผักกาด
กำลังผักกาดครับ
ผักกาดแล้วมีปลาไหม
ใช่ ตรงนี้จะมีพวกปลาลายเสือใช่ครับ
มีปลาลายเสือ
ตรงนี้ ใช่ครับ
แล้วตรงนี้อยู่เกาะอะไรเอ่ย
ตรงนี้เป็นเกาะยางครับชื่อเกาะใช่
เกาะยางไม่ใช่เกาะยาวใช่ไหม
เกาะยางครับ
เกาะยางนะ
ยาง
เกาะยางนะเพื่อนๆนะมีปะการังผักกาด
ใช่ครับกำลังผักกาดจะเป็นแผ่นแผ่นยักษ์ใหญ่ๆใช่
อันใหญ่ๆนะครับเกาะ
บางคนเขาก็เรียกกุหลาบ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าความคล้ายมันจะเป็นระหว่างกุหลาบกับผักกาดมันจะคล้ายๆกัน
ครับผม โอเคนะเดี๋ยวให้น้องเวียลุย พาเราดำดูตรงนี้นะแล้วก่อนจะไปกินข้าวกันโอเคครับลงเลย เรามาถึง เกาะราวีนะครับผมมาแวะรับประทานอาหาร เที่ยงนะครับ หลังจากดำน้ำ2จุดแรกมาแล้ว ก็อีกจุดหนึ่งก็จะไปทางด้านทิศตะวันตกของเกาะอาดังนะครับ แล้วก็ไปดำที่ร่องน้ำลึกจาบังนะ ที่เกาะราวีนะครับนักท่องเที่ยวก็จะมานิยมมาพักรับประทานอาหารเที่ยงกันตรงนี้นะครับก็จะมีร้านอาหารของอุทยาน มีร้านอาหารของอุทยานไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยวนะครับสามารถสแกนจ่ายได้นะเพื่อนนะ วันนี้คลื่นลมแรงน้ำก็ ออกจะขุ่นนิดนึง มันแล้วแต่จังหวะนะครับเรามา ก็แต่เมื่อวานนี้ดีนะเมื่อวานนี้ดำมาแล้วรอบหนึ่งรอบไกลนะครับ เมื่อวานนี้น้ำค่อนข้างใส ก็ไม่ผิดหวังครับไม่เป็นไรนะ ถ้าขุ่นก็ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้ามาดำอีกทีหนึ่ง เริ่มทยอยเข้ามาหลายลำนะครับนักท่องเที่ยว พักจากดำน้ำนะมากินอาหารที่เกาะราวีนะครับ เรียกผิดนะที่แรกเรียกว่าเกาะราวีนะเกาะราวีนะ สวยไหม ขนาดเป็นจุดพักนะ จุดพักก็สวย จุดพักก็สวยนะ อ๋อนอกจากร้านอาหารก็มีร้านมีห้องน้ำให้บริการนักท่องเที่ยวเลยนะครับ นี่ไงสวยไหม ชิลดีนะ ถึงน้ำจะขุ่นนะครับดำดูปะการังไม่ค่อยใสเท่าไหร่แต่บรรยากาศนี่ใสแน่นอน ใสแจ๋วครับเกาะราวีบน รอบใกล้นะครับของเกาะหลีเป๊ะนะครับ เขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตา เดี๋ยวเราไปหากินอาหารกันก่อน ตอนนี้นักท่องเที่ยวยังน้อยอยู่กำลังพักจากการดำน้ำนะครับ กำลังเข้ามานะครับ ร้านค้าสวัสดิการโอ้มีไอติมนะ ขวดน้ำขยะของท่าน ขอไอติมก่อนเลยนี่แหละ อันนี้คือ แก้เมาขึ้นใช่ไหม
ได้เลยครับ
นี่เราจัดแล้วหนึ่ง แล้วก็ อันนี้ชาเย็น เที่ยงยังเนี่ย ชาเย็นแก้วหนึ่ง โอ้ ข้างบนมีส้มตำด้วยใช่ไหม
มีครับ
มีข้าวเหนียวไหม
มีครับผม
เอาข้าวส้มตำข้าวเหนียวด้วย
สั่งตรงเคาน์เตอร์นะ
จ่ายรวมได้เลย
มีปูปลาร้าแล้วก็ตำไทยแล้วก็ไก่ทอดข้าวเหนียวเนาะ
ผัดไทยกุ้งสด130 บาทส้มตำ ปูปลาร้า100ประมาณนี้นะครับราคาอาหารบนเกาะ
ตัวใหญ่ไงตัวเมื่อกี้ไงที่เอา
เมื่อเช้ากินยาแก้เมาคลื่นมาแล้วนะแต่ยังเหมือนเมาอยู่ เติมไอติมหน่อยแล้วกัน ตรงนู้นใกล้ป่านะไปนั่งต้องระวังลิงนะเพื่อนๆนะ เราสั่งผัดไทยหนึ่งอย่างนะผัดไทยกุ้งสดนะแล้วก็130ส้มตำ100นะปูปลาร้า แล้วก็มีชาไทย ไอศครีมหนึ่งแล้วก็น้ำหนึ่งนะครับ รวมเป็น360นะ ยังขาดน้ำหนึ่งขวด เมื่อเช้าเรากินอาหารมาช้านะครับมาถึงเกาะก็เที่ยงนะ ก็เลยยังไม่หิวเท่าไหร่เดี๋ยวเราห่อไปกินบนเรือนะ ไปดำอีกจุดหนึ่งแล้วก็ โอเคแล้วครับไปกินข้าวบนเรือ ถ้ากินตอนนี้น่าจะมีอ้วกนะ ไปครับไปดูจุดกลางเต็นท์ไม่ใช่ ไปดูจุดดำน้ำที่อื่นต่อนะ ตรงข้ามฝั่งตะวันตกของเกาะอาดังนะครับ ราคาอาหารก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่บนเกาะนะ น้ำเปล่า 20 บาท ผัดไทย 100 นะครับ ตำปูปลาร้า 90 บาท
ยังไม่ได้เวนเหมือนเวนเหมือนโอ้ไปเกียนเดี๋ยวเวน
ร้านอุทยานที่นี่ก็รับสแกนนะครับ รับสแกนด้วย QR code นะ มีสัญญาณมือถือนะ เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากเกาะหลีเป๊ะมากนะครับเพื่อนนะ เราก็กลับไปที่เรือเรานะครับ น้องเดียน้องเดียอยู่ไหนเอ่ย โอ้น้องเดียเราอยู่นู่นนะ ส่วนริมสุดนู่นนะ นี่นะครับ ต้องจำชื่อเรือนะบางทีหลงเรือ จำเรือไม่ได้นะ หลังจากพักเที่ยงตรงนี้แล้วนะครับ เกาะราวีนะ เราก็จะไปดำน้ำทางตะวันตกของเกาะอาดังนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยจาบังนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ